ก็จะออกไป
KOD เลยก็ได้
มันก็มีอยู่แค่100 คันแค่นั้น
อะไรวะ
ซ้อมสองกะ
เรามีกะดึกอีกพี่เที่ยงคืนครึ่งเรามีต่ออีกครับถึงตี 4
พี่ฟังก่อนแต่ KOD เขายังไม่ confirm นะบอกก่อนเขาโทรมาเมื่อกี้
เขามาเยอะละกูว่านะ
ถ้าสมมติว่ามันยังอยู่ผมยังมี choice ให้ตัดสินใจไงพี่ว่าจะเลือกรถเร็วหรือรถฟาร์มไง
ไม่แล้วใครเป็นคนจัดการรายชื่อก็คือเราเอาใส่ระบบแก๊งได้เลยถูกต้องไหม
ใช่ครับลุงเดี๋ยวผมเนี่ยจะรอเช็คระบบนี่แหละระบบ element เนี่ย
ไม่มันก็เช็คก่อนเลยมันก็เอา TC เข้าไปอยู่ในแก๊งก่อนสิเอามา test ก่อนไงถ้าอย่างนั้นอ่ะ
ได้
มันก็ test งานก่อนเดี๋ยว แล้วเรามีคนพอเหรอคนที่เนี่ยเรามีพอเหรอ
หมายถึงคนเจ้าหน้าที่ใช่ไหมครับ
เจ้าหน้าที่เรามี
อยู่นะมีเกือบ10นะเอาจริงอ่ะ
เอาเหรอ
ใช่ครับแต่มันมีคนใหม่ๆด้วย
อันนี้
ใช่ใช่
ก็ให้คนใหม่ๆไปดูแลตามแก๊งเลยหมายถึงอ่ะให้ไปดู
เดี๋ยวจะรอคุยนี่แหละเพราะตอนแรกวันนี้กะว่าจะมารอคุยกับอธิบายเบื้องต้นก่อนแต่มันแก๊งเขาอยากจะรันกันเลยไง ใช่
ก็เห็นโยกก็ไม่อยาก เล่นกันเลยอ่ะ
ครับผม
ไอ้ลากกับอุ้มนี่ยังเนาะ
ไม่มีครับไม่มี
โอ้หวานเจี๊ยบเลยครับ
อีกนานเลยครับอีกชาติหนึ่งเลยครับปี2 ปีอ่ะ เฮ้ยเฉยแล้วก็ไอเรื่องตั๋วเงินเนี่ยไอ ticket เงินเนี่ยอยากให้มีเอาไปแลกเกาะด้วยนะ
แลก ticket เงินเอาไปแลกเสื้อเกาะ
เสื้อเกาะเสื้อยาเงี้ยเผื่อเขาไม่อยากได้รถเขาอยากได้ตรงเนี้ย
อันนี้เดี๋ยวผมบอกให้
และได้สวัสดิการเลยไหมครับแบบ
ได้เลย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 ไปเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรกันมาก่อนใช่ครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมรอคนมาเปลี่ยน
ได้ครับ แป๊บนึงครับผมเคลียร์เรื่องรถหมอ
โอเค เอ้ยมึงชื่ออะไรหนุ่ม
ผมฟูจิครับ
ฟูจิกูแต่งตั้งมึงเป็นมือขวา
<laughs> ได้ครับลุง
JK ไว้ก่อน ไว้ก่อนเลย ไว้ก่อนเฮ้ยวันนี้โดต้านะไอวิน โดต้านะ เฮ้ยวันนี้ผมจะเล่าอะไรให้ฟังไป วันนี้นะ วันนี้จะเล่าให้ฟัง มีคนขายแบ็คแฮม มีเฮียท่านหนึ่งมาขายแบ็คแฮมกับผม ผมไปถามราคาก็แหละว่าแบ็คแฮมเท่าไหร่เขาเปิดมาที่ 25,000เขาเปิดมาที่ 25,000มีเฮียท่านหนึ่งนะครับเปิดแบ็คแฮมบวก9 DC มา 25,000ผมไปถามมาว่าลดได้ไหม ต่อลดได้แค่ 18,000แล้วทีนี้ ผมก็แชทไปหาไอ้วินไอ้เฮียแบ็คแฮม 18,000ไม่แพงพี่ ซื้อได้แต่ผมให้เฟซพี่ไปติดต่อเอง มันรู้แม่งรู้แม่งข่าวไอ้เฮียวินนี่เยอะมากข่าวในมือเฮียวินนี่ใครแม่งใครขายของนี่คือรู้หมดเจ้าของคือใครคือมีคนเอาไปฝากขายนะครับ แล้วทีนี้ผมก็ติดต่อไปหาเจ้าของเลยจาก 18,000เหลือ 10,000 <laughs> กู save กันได้ 8,000 ไอ้เหี้ยหลุดจัด แดกแฮมฟรีแล้วฟรีนานแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูจะตีบวก9มันเนี่ย อะไรมันแพงอะเดี๋ยวหาซื้ออะไรให้มันถูกๆอ่ะ10 ล้านล้านอย่างเงี้ย อะไรมันแพงไว้ เดี๋ยวผมจะตี แบกแฮมบวก9ไม่แต่เขาเป็นคนกลางอะครับเขาเลยไม่รู้ราคาเขาต้องไปติดต่อแล้วของนู่นนี่นั่น ฮะทำไมกูได้เคป้าบวก9มาเฉยเลยวะเนี่ย ตั้งรับฟรีไว้เฮีย เฮ้ยแล้วโอเลสกากูอ่ะไอวินยังไม่เคยขายโอเลสกากูเลย ลุงต่อเก่งจัดตั้งแต่เข้าวงการวินเทจก็ต่อยับหมา500กูก็ต่อ
โอ้อันนี้ปืนจริงหรือปืนปลอมพี่
กูว่าแบ็คแฮมไปขายดีกว่าดีไหมเนี่ยไอ้เหี้ย แต่อยากตีว่ะ ขายก็ขายไม่ออกแบ็คแฮมตั้งไว้ชาติหนึ่งอะ เฮ้ยสุดดำว่ะ สุดดำว่ะ ชุดดำว่ะ ชุดดำมาว่ะ เราพี่น้องกันน้องเราไม่จำเป็นต้องมาเสียตังค์กันหรอก เอาจริงๆอะ
ดูพี่ร้อยพี่ชัวร์ชัวร์ชัวร์เลยชัวร์เลย ชัวร์เลยเดชัวร์เลยชัวร์เลย
กูตีปูนเหี้ยอะไรเนี่ยตีหัวมันดิ
พี่เล่นไหน
เฮ้ยเวทตีบ้าจัด
เอ๊ะ เออสามป๊อก
อะไรอ่ะ ไอเวทมันตีเหี้ยอะไรของมันอ่ะ
ขอบคุณมากครับน้องเซนขอบคุณมากครับ
ไม่อ้อนมึงไปนะไป
มึงง่วงเหรอไอ้เหี้ย
มันตีเหี้ยอะไรของมันวะนะ
อมไปดิไอ้บ้า
ผมนะพี่
ตกงานนะ
น่าใช่
ตกงานนะน้อง
ตีสยองเลย มา
ก็ตื่นแล้วก็ตื่นแล้ว
ดูเธอมันเล่นบ้างเด้อ
ตัวขวาล้มกันล้ม
ไอ้เหี้ยแม่งมีคนแม่งถือแต่ไม้
เติมตรงกลางหน่อยเติมตรงกลางหน่อย
เออไปเลยตัวยืนไปเลยตัวยืน
ผมล้มอยู่นะ
ตาย
เฮ้ย
ตาย
โดนยิงผ่านแล้ว
โอ้ยยิงไปทันได้ไงวะ อุ้ยสวย
ตาย
เฮ้ยตายเพื่อนตายดูด้ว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 ย เพื่อนเราไปแล้ว
ไปเลยไปตามไปเลย
ทำนะทำให้ทำให้
เฮ้ยไม่กด
นอนหนัก
ให้ดีให้ไป
ตรงนี้นอนยาว
เป็นบ่อยมาก
นอนยาวแน่นอนอ่ะเฮ้ยดันข้างหลังดันขึ้นมาหน่อยเพื่อน
ดูเพื่อน
ดันขึ้นมาหน่อยดันขึ้นมาหน่อยมันตายเยอะมันตายเยอะดันขึ้นมาหน่อย
ไปหน่อยดัน
เฮ้ยไม่เกิด
ดันหน่อยดันหน่อยขวาขวาดันขึ้นมาหน่อย
ขวาแล้วก็จุกเยอะ
เฮ้ยกดให้หน่อยกูโดนซ้ำ
เฮ้ยเฮ้ยเวทโดนเวทโดน
ผมถึงศพเพื่อนนะ
เพื่อนเรียกปืนถึงเพื่อนเรียกปืน
เฮ้ยมุมร้อยนะทิศร้อยนะใครไอ้ปล่อยไอ้ปล่อย
ไอ้ปล่อยไอ้ปล่อย
มึงมุมร้อย
ตีมาลาน SR แล้วคืออะไรอ่ะตีมาลาน SR
แล้วไม่ได้จบกันนะ แค่ปี
นี่มันน้านี่
เย่เย่
อ๋อเซริว
สวัสดีครับอาเตสวัสดีนะครับ
หนวดเวิร์มาจากไกลเลย
จะมาไหลวะอันเนี้ย
แลกตังค์เลย
เอาตังค์ไปแลกรถโล
ไม่มีแลกสักบาท
ได้โบม
ฮัลโหลครับ ลุงครับตอนนี้ก็คือ เขาของลุงมันจะมีเหรียญ แฟชั่นที่ตอนนี้มันเยอะมากๆอันนี้ลุงอย่าเพิ่งแลกนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวผมขอไปยืนยันจากอันเก่าเพราะว่าเหมือนไปเช็คว่าตอนจังหวะที่ลุงขายเทรดจากเซิร์ฟเก่ามามันเบิ้ลมันไม่ได้ลบของเก่า
อะไรอ่ะ
ใช่1,500 กว่าเหรียญ
อะไรอ่ะแล้วจะมายึดได้ไงอ่ะมีหลักฐานเปล่า
เดี๋ยวเอามาให้ครับ
เอาหลักฐาน
ตรวจสอบอย่าเพิ่งใช้อย่าเพิ่งใช้นะครับ
อะไรอ่ะโอ้โห โอ้ยไม่แฟร์เลยเฮียเป็นที่ระบบผิดที่กูเฉย
นั่นแหละครับรอสักครู่ครับรอตรวจสอบ ยังไงช่วงนี้อย่าเพิ่งแลกครับหลังตรวจสอบเสร็จเดี๋ยว
นานไหมล่ะ
แลกได้ปกติเลย
งั้นก็ยึดไปก่อนไหม
งั้นเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวผมลอง recheck ก่อน
เกิดแต่กับกูอ่ะคนอื่นไม่เกิดอ่ะ ไอ้เหี้ยเกิดแต่กับกูอ่ะ
ยังไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไว้ในตัวลุงก่อนแต่ว่าอย่าเพิ่งใช้ละกันครับ
ถ้ากูอยากใช้อ่ะ
เข้าใจครับรอ
มึงก็ยึดไปขึ้นหนึ่งสิถ้ามันถูกต้องแล้วก็ให้เอามาคืนถ้ามันไม่ถูกต้องก็ไม่ต้องเอามาคืน
โอเคได้ครับ
แม่งเกิดแต่กับกูอ่ะคนเดียวอ่ะ มีคนอื่นไหม คือน่าจะไม่บักนะกูอ่ะแลกเยอะมากนะเว้ยบูมโคตรเยอะอ่ะคือทุกแฟชั่นอ่ะกูมีหมดทุกตัว
อันนี้ได้ยินกัน
เข้าใจครับแต่ว่าหมายถึงว่าจากจำนวนเหรียญอ่ะมัน คือตอนนี้เหรียญมันแลกได้1 ต่อ 1ถูกไหมครับ
แต่ของกูมันเยอะจริงของกูมันเยอะโคตรโคตร
แต่เหมือนประมาณว่าแฟชั่นที่ลงมันไม่ถึง 1,500 ตัวไงครับ แต่ลุง
กลุ่มไหนเป็นครอบครัวบ้าง
ถ้าเกิดมีเยอะมีเยอะอันนี้ไม่เถียงครับแต่ว่ามันอาจจะเป็นหลักร้อยหรือ200อันนี้ผมไม่ชัวร์ว่าทั้งหมดเท่าไหร่ถ้าเกิดต่อให้เรามีทุกตัว
เพราะกูซ้ำนะกูมีซ้ำทุกชิ้นนะแต่ละชิ้น10 20 ชิ้นหมดเลย
ก็เดี๋ยวยังไงอ่ะเดี๋ยวเราโฮไว้ก่อนนะครับผมแล้วส่วนถ้าเกิดสมมุติว่ามีครบหรือว่าอะไรยังไงเดี๋ยวคืนให้หมดแน่นอนครับผม อันนี้ต้องขอโทษด้วยครับ
แม่งมายึดนักเทรดกูซะแล้วโอ้ จบจัด ไอ้โกลเด้นตีอยู่ไหนวะเนี่ย
กูอมตะ
ไม่ไม้เปิดมึงอ่ะมึงต้องบูทเพื่อนเปิดเว้ย
เอาเขาพร้อมตั้งแต่มึงเดินไปหาเขาน่ะ
เขาพร้อม
มา
เฮ้ยกูตาเอ้ย
หยิบมา
หยิบมาเห็น
แล้วเห็นแล้วเห็นปืนล้มแล้วเห็นปืนล้มแล้วเห็นปืนล้มแล้วกำลังไป
มาเลยศพ
มาแล้วมาแล้วไม่ถึงตัวแล้วไม่ถึงตัวแล้ว เอ้ยแล้ว
ผมมีแต่เนิร์ดนี่แหละเพื่อน love โอ้โหรักนะ
ปืนลุกปืนลุกปืนลุก
ไปบ้างเอาเราไม่ต้องทูมานะเพื่อนดึงศพหน่อยดึงศพหน่อย
ปืนอยู่พี่จีปืนอยู่
perfect team หน่อย perfect team หน่อยเพื่อนดึงศพหน่อยตรงกลางไปสองเนี่ยตรงกลางไปสองไม่มีใครดึงเลย
คนนึงเขาพยายามจะทะลุศพหนึ่งคน
เฮ้ยปืนซ้ายปืนซ้ายปืนซ้ายเออปืนล้มแล้ว
ไปช่วยกลางไปช่วยกลางไปช่วยกลางไอ้เนิร์ดโดนซ้ำกลางไปช่วยกลาง
ไอเบสบ้าอยู่ไอเบสบ้าอยู่ปืนตายหนึ่งปืนตายหนึ่งเหลือปืนหนึ่งปืนหมดยัง
พูดตั้งแต่มันวิ่งมา ยังไม่มาทั้งนัดอะ
ไหนปืนไหนเอาปืนหมดแล้วป่ะปืนหมดแล้วป่ะ
ปล่อยแล้วไปเติมเลย
แล้วแล้วชนะแล้วชนะ
โมติไอ้เหี้ย
ปืนมันตัดโคตรไวไอ้
เอ้าไอ้เหี้ยมึงตีกูนะ
หยิบออกไปไหนอะ เฮ้ยคนเนี้ยมาไงเนี่ย
เขารีแล้วเปล่ายังเหรอ
ปืน แบบโดนวิ่งเหมือนฝูงบอมบิลันยา
เปิดสายยาว
เขารีแล้วมั้ง
เขารีแล้วเหรอ
เอ้ยมึงรอให้เขากระโดดก่อนดิเดี๋ยวเขาหาเราเล่นไปกัน
ดิสโก้เฟล
แต่ว่าเนี่ยตอน มึงวิ่งกลับมาบ้านเนี่ยมึงวิ่งมาหยุดตรงอาจารย์เท่ก่อนได้ไหมแบบตรงหัวเนี่ยไม่ต้องไหลไม่แบบไหลไม่
เอออย่าไปสุดดิอย่าไปสุดดิ
ไม่มีใครรู้
อ๋อเขียวนี้เขียวซ้าย
เนี่ยไอ้ข้าวไปทำไมข้างหลังไอ้แบงค์ ไอ้
เหี้ยนั่นใคร
แฟงไปเลย
อ๋อเป็นกำแพงคนให้
ผมยาวเป็นจอห์นวิกเลยไข่
อันนี้พี่แฟรงค์เปิดเลยพี่เปิดสวย
มา
เออดึงออกมา
เฮ้ยยิงหัวเพื่อนเลย
มีศพแล้วดึงออกมาดึงออกมาดึงออกมา
ดึงหน่อยดึงหน่อยเพื่อนดึงหน่อยดิ เนี่ยตีตายดึงหน่อย
ไปกันเราไปกันเราไปกัน
ชุบเพดานแล้วชุบเพดานแล้วกันได้
พี่ไม่ตาย
ไม่ตายไม่ตายเอาใครวะ
เฮ้ยตีตายดึงหน่อยเพื่อนตีตายดึงหน่อยดิ
ปืนอยู่ด้วยปืนอยู่ด้วยปืนวิ่งหนีกูปืนวิ่งหนีกู
ดึงหน่อย
มันอยู่เห็นไหมศพกลางนอน
กูดันปืนอยู่กูดันปืนอยู่
ตรงกลางสองศพ
เห็นแล้ว
มาอย่าให้
เห็นแล้ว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 พี่กำลังยืนพี่กำลังยืน เออพี่เห็นพี่เห็นพี่เห็นพี่กำลังถึง
ไม่ดึงเหี้ยอะไรครับกูอยู่ตรงศพเนี่ยศพหลังบ้านเนี่ยไอ้ควาย
หยิบต่อมาหยิบต่อมาเออหยิบต่อมา
ตายตาย
ตรงกลางมาหนึ่งศพตรงกลางมา
เฮ้ยเฮ้ยปืนอยู่ตรงนู้น ปืนตาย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 
แล้วสรุปส่งได้ป่ะวิน
กูอยู่ศพหลังบ้าน
สรุปส่งได้ป่ะ
มากำลังมากำลังมา กูอยู่จน
เขารีแล้ว
เฮ้ยเว้ยเว้ยเว้ยกูดัก
เขาเลี้ยแหละเขาอุ้มศพกลับไปแล้ว
ลีลีเขาลีเขาลี
กูแล้วก็ปืนปืนตายปืนตายปืนตาย
ผมนะผมนะ
อ้าว อ่ะล้วงปืนทุกตาครับผมว่า ไม้สั่งตายแล้วปืนอ่ะ
ไอ้นมล้วงอย่างอื่นไอ้นม
เหี้ยเหี้ยหน่อย
ไอ้เหี้ยนมอ่ะตัวล้วง
อันนี้คือเซตตาใช่ไหม
พูดอะไรอ่ะ
เฮ้ยถอยมาหน่อยเพื่อนถอยมาหน่อยดิ
ปืนไอ้นมล้วงนม
หัวเขียวอยู่ไหนหัวเขียวอยู่ไหนเห็นเป้าตามตูดไปเลยตูดไอ้เขียว
ไอ้แฟงเอ้าไอ้แฟงมึงแหลมไหมเนี่ยเขายังไม่พร้อมเลย
วิวยืนอยู่เฉย
ใจเย็นเจ๊
เฮ้ยนี่คือเซตตาใช่ไหมที่อยู่อ่ะต่อ
เซตตา
เอามึงบอกเขาไหมอ่ะเอา ไอ้นี่ใครบอกเขาไอ้เหี้ยวะ
ฮะ
ด่าเพื่อนด่าเพื่อนอะไรก็บอก
น่าจะด่ากัน
เอาเหรอ
อย่าง
อ๋อผมด่าไอ้นมพี่
อ่าฮะ
แม่งบอกผมไม่กักศพแต่ผมอุ้มศพมาอยู่หลังบ้าน
เอาปืนมาเอาหน้าไฟมัน
ผมเลยบอกไอ้เหี้ยนม
แผนแล้ว
ไฟเสร็จแล้วค่อยปืน
เขาวางแผนแล้วกูรู้แล้วเขาบอกอะไรเฮ้ยเขาล้วงปืนไวมึงการปืนเลยดิ
เข้ามาเข้ามาแล้วมา
เขาคุยแผนแล้วเขาแก้แล้วเขาแก้แผนแล้วเขาแก้แผนแล้วน้อง ไอ้ปืนไอ้ปืนละกูขอนัดนึงถ้าล้มกูไปเลยถ้าล้มกูเริ่มหลังไปหลังไป
หยิบมาเห็นไหมมีศพแล้วหยิบมามีศพแล้วหยิบเลยเขาเริ่มหยิบเร็วนะ
อ๋อ
หยิบเร็วหยิบเร็วสุด
พี่กำลังจี้มาแล้วปืนอ่ะ
ต้องเร็วกว่าเขาเราต้องเร็วกว่าเขาหยิบ
ตายนะ
ไอ้เหี้ยพี่ถึงแล้วพี่ถึงปืนแล้ว
บ้านไม่มีศพไหม
พี่เห็นแล้ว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 พี่ไปพี่ไปพี่ไปล้วงปืน
โดนกักเยอะนะโดนกักเยอะกว่าเขานะไม่มีหลังบ้านนะตอนนี้
ไม่มีหลังบ้านไม่มีหลังบ้าน
เหยียบอยู่เหยียบ
เวทแม่ง
ทะลุไปอยู่ไอ้โดไอ้โดไอ้โดเอาไปไอ้โด
ขออีกนัดขอปืนอีกนัดหลังบ้านมันอ่ะขออีกนัดขออีกนัดหลังบ้านมันอ่ะโดดอยู่
ปืนล้มปืนล้มปืนล้ม
มาก็ไม่เยอะ
เอ้ายี่มันตีหลังกูตะกี้
ไอเซนตายนะไอเซนตาย
ปืนโดนหนองฟาร์ม
เราไม่มีศพนะบอกไว้ก่อนนะ
ไอ้มอสเอากูหน่อยมอสมอส
เราต้องก้มนะเราไม่มีศพนะ
มันล่า
เฮียชุดตลกจัด
ตายย้อนตายไอ้ย้อนตายหน้าโกดังเลยย้อนตายหน้าโกดัง
อ้าวสวยดิยิงกูขอบคุณด้วย
ย้อนตายหน้าโกดังเห็นเปล่าเอาย้อนก่อนไปเอาย้อนก่อนไปเอาย้อนก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้หนึ่ง
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วไอ้ย้อน
ไม่ได้ยังไม่ได้
ได้ไม่ได้ย้อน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 
ไปหลังหลังบิลล่างแล้ว
หยิบศพหยิบศพได้หยิบศพได้
เออตามยาวตามยาว
ชุบเลยดัดชุบเลยดัด
ก้มด้วยไปก้มหน่อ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 ย
ทิ้งเหล้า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 
เออเพื่อนวิ่งตามอยู่เออเพื่อนวิ่งตามอยู่เพื่อนเห็นเนี่ย เออ
บ้านเราเยอะนะ
เราเห็นเราเห็นพี่เอง
ได้ศพแล้วได้ศพแล้ว
เฮ้ยเอาย้อนหน่อยเอาย้อนหน่อยเอาย้อนก่อนเอาตกมา
เหมือนเขาลีนะ
สวย
อีก1 ชั่วโมงนะแชทเดี๋ยวผมจะเริ่มทำการหวดแบ็คแฮมบวก8ไอ้บวก9กัน อีก1 ชั่วโมง เราจะหวดแบ็คแฮมบวก9กัน ขายไม่ออกก็ให้มันละลายกับมือกูไปเลย1 ชั่วโมง
ตายกูอีกด้วยว่ะไอ้เหี้ยกูด้วยไอ้เหี้ยไม่อยู่ไอ้สัตว์ ตลอดเลยว่ะ
แจกไฮไลท์มัน
เราตายพร้อมกันสองตัวเลย
โดนอนิเมะโมชั่นเว้ยเมื่อกี้ ลงเลยลงเลยลงเลยลงมั่วเลยลงมั่วเลย
ตายแล้วนะขโมยตายไปนานแล้วนะเขาตายไปนานแล้วนะ
ปีไหน CU ครับดีค่าตัวอยู่150 ล้านล้าน150 ล้านล้าน อะไรใช้130ผมซื้ออะไรมา3 ตัวละ แล้วก็ตั้งรับอีก2 ตัว จะเป็นหัวแถวหรือจะไปต่อแถวใหม่อ่ะก็วัดกันตรงนี้แหละ บวก10ให้พ่อมึงเติมตีนะบวก10อ่ะ บวก9ให้รอดก่อน
หัวเขียวอยู่ไหนต้องตามใคร
หรือว่าทำแบบลุง
เขียวสองคน
ไม่ฟังก็ปรับเงินไปเมือง
จริงไหม
เอาดิ
5 ล้าน5 ล้าน จ่ายให้มาโค5 ล้าน
ต้องใช้
ลุงเอาตัวอะไรมาแทน DC ครับใช้ DC บวก9แทน บวก9มีแค่2คนตอนเนี้ย
ครับ300โล14วัน20คัน แล้วก็ XA อีก8คัน XA ถาวร แล้วก็อาวุธบู16ชิ้นครับ
เฮ้ยเตี่ยเราไปหาขึ้นไป
AD Painkiller ไอ้เกาะก็ตามจำนวนครับ ใช่แล้วก็ตู้เซฟกุญแจให้20ดอกแต่ไอ้20ดอกหมดโควต้าแล้วครับเหลือ15แล้ว
แล้วเราต้องมานั่ง
มันมีให้3วันที่ลงทะเบียนล่วงหน้าครับแล้วก็จะได้ของเพิ่ม
โอ้ ดูเลเวลที่
แทนอะไรครับซียูติดขอให้สมพร ถ้าติดกูให้มึงเลย 3,000 เทา 3,000 บาทไอคนที่พิมพ์เนี่ยแทนอะไรครับซียูติดถ้าติดกูให้มึง 3,000
ไปหาอยู่เสียตีมันมีแก๊งยังไม่ครบอยู่นะ
ไม่เสียพอเราไปเข้าแล้วเราก็ออกไง
แต่เข้าไปเขาก็ไม่น่าจะให้ของ
ถ้าแตกกดซับกูไหม
เนี่ยรู้ทัน
พี่เฉย
ครับ
มีแก๊งถาม
ไม่มีเงินร้อยเดียวไอ้
ที่เขา ลงทะเบียนแล้ว
เดี๋ยวผมให้100,000ไหม
เขายังไม่ได้เข้ามาสร้างตัวเช่นแบบอยู่ต่างจังหวัดนะแล้วก็เดี๋ยวกลับมาสร้างตัวทีหลังที่เขาสามารถแบบส่งชื่อมาก่อนแล้วก็รับสวัสดิการก่อนได้ไหมพี่ งงพี่
มันก็รอเจ้าตัวมาทีเดียวเลยมันยุ่งยากไปเปล่า
มาครบแล้วค่อยมารับใช่ไหมลุง
เออ ยุ่งยาก
แต่คนอื่นในแก๊งก็ยังไม่ได้รับใช่ไหม
อ๋อคนในแก๊งต้องได้รับสิอีกคนหนึ่งก็ต้องค่อยมารับ
แค่ติ๊กชื่อไว้ว่ายังไม่ได้ของได้โอเคโอเคได้
โอเคโอเคครับ
ถ้าติดบวก9พี่ใช้ DC ต่อแน่นอน น้อง <laughs> ส่วน CU9 เอาไปขายคนอื่น
มันจะตีเขาแล้วเนี่ย
150,000ออกเหรอ เฮ้ยแต่กูว่าออกว่ะ150,000กูว่าไปได้ว่ะ หัวแถว150,000เออก็จริงอ่ะถ้ากูตีติดก็กูขายแดกอ่ะ
ได้แค่ใบเดียวเหรอ
แต่กูเห็นภาพนี้มิดว่ะ ว่ามันจะติดให้กูว่ะ ภาพมันมาเด ภาพมันติดอะเด ภาพ